สำหรับวันนี้ก็ตรงกับวันที่ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2567 ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะพระภิกษุบวชใหม่ ในโครงการบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว แล้วก็อยู่ในช่วงของเรียกว่าการ วาระการเข้าพรรษา เช้าวันนี้เราก็ได้มารวมกันสวดมนต์ทำวัดปฏิบัติ บูชาถวายแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ฉะนั้นบุญนั้นแลเป็นสิ่งที่ควรทำความดีก็เช่นกันก็เป็นสิ่งที่ควรทำเพราะบุญก็ดีความดีก็ดีมันก็อย่างเดียวกัน เมื่อเราบวชมาแล้วเนี่ยเราต้องประคับประคองรักษากำลังใจเรา ประพฤติปฏิบัติตนให้ดีเหมือนวันแรกที่บวชเข้ามา ครองผ้าห่มผ้าให้เรียบร้อย จะยืนเดินนั่งนอนก็ให้เรียบร้อย มีอะไรก็ช่วยเหลือแนะนำตักเตือนกัน ประคับประคองพระเพื่อนด้วยกัน ถึงเวลาปลุกตื่นถึงเวลาฉันก็ฉันถึงเวลาตื่นก็ตื่นถึงเวลาจำวัดก็จำวัด ถึงเวลาภาวนาก็ภาวนานั่งสมาธิ การนั่งสมาธินั้นมันมีประโยชน์มาก แล้วการนั่งสมาธิก็มีอานิสงส์มาก เหมือนที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ดู่วัดสแกท่านกล่าวไว้ว่า นั่งสมาธิ เพียงชั่วขณะเดียวและเห็นแสงสว่างสีขาวนวล เท่าปลายเข็มชั่วเวลาเท่ากับช้างกระดิกหูงูแลบลิ้น ท่านก็กล่าวไว้ว่าอานิสงส์ครั้งนั้นมากกว่าตักบาตรจนขันลงหินทะลุซะอีก นี่เห็นว่าการนั่งสมาธิก็ดีการเจริญจิตภาวนาก็ดีการเจริญพระกรรมฐานก็ดี มีอานิสงส์มากตามลำดับลำดา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราท่านทั้งหลายพระบวชใหม่ทุกรูปหรือญาติโยมที่อยู่ที่นี่และอยู่ที่ทางบ้าน นั่งสมาธิเอาความรู้สึกรู้อยู่ที่ปลายจมูก ลมหายใจเข้าก็รู้ ลมหายใจออกก็รู้ ลมหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าลมหายใจนี้เข้าสั้นลมหายใจออกสั้นก็รู้ว่าลมหายใจนี้ออกสั้น ลมหายใจนี้เข้ายาวก็รู้ว่าลมหายใจนี้เข้ายาวลมหายใจออกยาวก็รู้ว่าลมหายใจนั้นออกยาว ลมหายใจเข้ารู้สึกเย็นที่ช่องที่รูจมูกลมหายใจออกรู้สึกเย็นที่ช่องจมูกรูจมูก หรือลมหายใจเข้ารู้สึกร้อนรู้สึกอุ่นที่ปลายจมูกรูจมูก เวลาหายใจออกรู้สึกร้อนรู้สึกอุ่นที่รูจมูกของเรา ก็ให้รู้ตามความเป็นจริง เอาความรู้สึกไปรู้ไว้ขณะนั้นว่าลมค่อยๆเคลื่อนเข้าจมูกไหลลงคอไหลลง ไปตามปอดไปจนสุดท้องจนท้องพอง เมื่อท้องพองแล้วเราก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆช้าๆอย่าไปเร่งรีบหายใจ ให้หายใจช้าๆมีสติมีปัญญาค่อยๆประคับประคองดูลมไป นะตามรู้ตามดูไปตามสภาวะของความเป็นจริง ไม่ต้องไปสนใจอะไรไม่ต้องไปดูไปคิดอะไร เมื่อขณะใดจิตมันไปคิดเรื่องอื่นเมื่อรู้ว่าขณะนี้เฮ้ยจิตเรานั้นมันไปคิดเรื่องอื่นแล้ว มันไปนึกถึงเรื่องอื่นแล้ว มันไปนึกถึงคนนั้นคนนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้เมื่อรู้ว่ามันคิดปั๊บให้สูดลมหายใจเข้าแรงๆนะสูดหายใจเข้าแรงๆสักฟืดหนึ่งพอเราสูดลมหายใจแรงๆหายใจออกก็แรงๆสัก ทีหนึ่ง เราสังเกตสิว่าพอตอนที่เราสูดลมหายใจเข้าแรงๆนั้น สติมันกลับมาอยู่กับลมหายใจ เมื่อสติมันกลับมาอยู่กับลมหายใจเราก็หายใจเข้าออกช้าๆตามเดิม อย่าไปสนใจกับสิ่งอื่น การปฏิบัติคือตามดูตามรู้ตามความเป็นจริงรู้เท่าทันความคิดก็คือการมีสตินั่นเอง ถ้าเรามีสติเราก็จะรู้เท่ารู้ทันความคิด แต่ถ้าเราไม่มีสติเราจะรู้เท่าทันความคิดไม่ได้เราจะหยุดความคิดก็ไม่ได้ ฉะนั้นตรงนี้แหละเป็นสิ่งสำคัญมาก ใครฝึกกรรมฐานใครฝึกนั่งสมาธิดูลมหายใจเข้าดูลมหายใจออก เรียกว่าอานาปานสติเนี่ย ใครฝึกมากๆฝึกบ่อยๆฝึกทุกวัน จิตใจก็จะเย็นขึ้น จิตใจจะเย็นขึ้น เมื่อจิตใจมันเย็นขึ้น ถึงคราวมีอะไรมากระทบมันก็ไม่หวั่นไหว มีโทสะก็ไม่แรงจากคนที่เป็นโทสะจริตมีอารมณ์ขี้โกรธขี้โมโห หรือเป็นคนใจร้อนที่เรารู้กันว่าคนใจร้อน เมื่อฝึกอานาปานสติเนี่ยฝึกกรรมฐานนั่งดูลมหายใจใจมันจะเย็นขึ้น ใจมันจะเย็นขึ้นและมันจะควบคุมใจมันได้ เมื่อเราควบคุมใจเราได้เมื่อไหร่นะความคิด เมื่อเราควบคุมใจมันได้เมื่อไหร่นะความสุขมันจะเริ่มเกิดขึ้นทันที ตั้งใจฝึก ตั้งใจทำน้อมนำสิ่งที่สอนที่บอกกล่าวไปพิจารณาและประพฤติปฏิบัติมันก็จะเกิดประโยชน์แก่เราท่านทั้งหลาย